สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนภาษาไทยบายครูจันจิรานะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะว่าเมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนะคะเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะข้อแรกเลยเด็กๆต้องบอกฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้นะคะข้อที่สองก็คือเด็กๆสามารถแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้นะคะ เด็กๆคะอันนี้เป็นแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวนสองบทนะคะ หนึ่งบทอยู่ตรงไหนนะคะหนึ่งบทจะมีอยู่สี่วรรคตรงนี้นะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่าบาทเอกนะคะบรรทัดบรรทัดที่สองเรียกว่าบาทโทนะคะหนึ่งบทจะประกอบไปด้วยสองบาทนะคะคือบาทเอกกับบาทโทนะคะวรรคหน้าจะมีจำนวนคำอยู่ห้าคำนะคะวรรคหลังจะมีจำนวนคำอยู่หกคำหรือหกพยางค์นะคะ หนึ่งบาทจะมีจำนวนอยู่สิบเอ็ดคำหรือสิบเอ็ดพยางค์จึงเป็นชื่อนะคะที่มาของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะเด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สี่นะคะ จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทต่อไปนะคะลักษณะสัมผัสระหว่างบทก็คือมีสระเดียวกันและมีตัวสะกดนะคะมาตราเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะกาพย์ยานีสิบเอ็ดวรรคหน้าจะมีจำนวนคำอยู่ห้าคำส่วนวรรคหลังจะมีจำนวนคำอยู่หกคำนะคะหนึ่งบทจะมีอยู่สองบาทประกอบไปด้วยบาทเอกกับบาทโท และหนึ่งบาทประกอบไปด้วยสองวรรคนะคะหนึ่งบทจึงมีอยู่สี่วรรคนั่นเองนะคะ ไปดูฉันทลักษณ์กันต่อนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะและคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะส่วนวรรคที่สี่ไม่บังคับสัมผัสแต่ถ้ามีนะคะจะเพิ่มความไพเราะให้กับคำประพันธ์ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูแผนผังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆมาดูนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะคะตรงนี้ จะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะ ลักษณะคำสัมผัสนะคะในคำประพันธ์จะต้องมีสระเหมือนกันถ้ามีตัวสะกดก็ต้องอยู่ในมาตราเดียวกันด้วยนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะส่วนวรรคที่สี่ตรงนี้นะคะไม่ได้บังคับแต่ถ้ามีก็จะทำให้ไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ พอบทต่อไปบทที่สองนะคะก็เริ่มต้นใหม่นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะจะมีพิเศษค่ะเด็กๆค่ะตรงนี้ค่ะคำสุดท้ายนะคะของ บทที่หนึ่งนะคะคำสุดท้ายของบทที่หนึ่งจะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทต่อไป ตรงนี้นะคะเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะสัมผัสระหว่างบทจะต้องเป็นสัมผัสนอกลักษณะสัมผัสนอกเด็กๆจำได้ไหมคะจะต้องมีสระเหมือนกันถ้ามีตัวสะกดก็อยู่ในมาตราเดียวกันนะคะนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองก็จะมาส่งสัมผัสมายังคำสุดท้ายของวรรคที่สามส่วนวรรคที่สี่ก็เหมือนเดิมค่ะไม่ได้บังคับนะคะไม่ได้บังคับให้สัมผัสภายในบทของตัวเองแต่คำสุดท้ายจะส่งสัมผัสไประหว่างบทต่อไปนะคะแต่ถ้ามีก็จะทำให้เกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราไปต่อวิธีการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ วรรคหน้ามันมีห้าคำแบ่งยังไงนะคะแบ่งเป็นสอง สามนะคะส่วนวรรคหลังมีหกคำก็แบ่งเป็นสาม สามเห็นไหมคะวรรคหน้าจะเป็นสอง สามหมดเลยนะคะแบ่งวรรคการอ่านก็คือการหยุดนิดนึงนะคะการเว้นจังหวะนะคะส่วนวรรคหลังก็แบ่งเป็นสาม สามนะคะอันนี้คือวิธีการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆคะกิจกรรมนี้นะคะเรามาเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นคำกันนะคะให้ตรงตามฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านพร้อมกันอ่านตามตัวอักษรที่เราเห็นก่อนนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะมรเป็นนรต้องพอพอเรียนขอวอ คอสอต้องตอจอเอาจอสอ ไม่รออ กบรับขอชอมันททสอท่องตอรอ รอลอเป็นวอลอเป็นดอดอมีวอนออ่าเด็กๆพอจะเดาได้ไหมว่า ตัวอักษรเหล่านี้นะคะมันจะเปลี่ยนเป็นคำอะไรได้บ้าง บางคนก็คิดออกแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะคะ เด็กๆคะ ตัวอักษรเมื่อกี้นะคะเด็กๆคิดคำได้ตามนี้ไหมคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะกาพย์ยานีสองบทนะคะอ่าพร้อมนะคะพร้อมเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเราเป็นนักเรียนต้องภาคเพียรเรียนเข้าไว้ครูสอนต้องตั้งใจเอาใจใส่ไม่ระอา การบ้านรับผิดชอบหมั่นทวนสอบท่องตำรา เรียนเล่นเป็นเวลาเป็นเด็กดีมีวินัยเป็นไงคะ ได้ไหมได้เหมือนคุณครูไหมคะ เด็กๆคะมาถึงกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะวันนี้ไม่ได้อยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆดูตามสไลด์เลยนะคะตอนที่หนึ่งข้อใดถูกให้เด็กๆชูมือเป็นกระต่ายนะคะ ข้อใดผิดให้เด็กๆทำเป็นแมวเหมียวนะคะพร้อมหรือยัง ถ้าถูกให้ชูนิ้วเป็นกระต่ายนะคะข้อไหนนะถ้าข้อใดผิดให้เด็กๆทำมือเป็นแมวเหมียวนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปลุยข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำ ถูกหรือผิดอ่า ทำท่าเลยนะคะทำท่าเลย ถ้าถูกให้เป็นกระต่ายถ้าผิดให้ทำท่าเป็นแมวเหมียวค่ะ เฉลยนะคะเฉลย เป็นกระต่ายนะคะเป็นกระต่าย ข้อที่สองค่ะกาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทหนึ่งมีสี่วรรคค่ะหนึ่งบทมีสี่วรรคใช่หรือไม่ ทำท่าหรือยังทำท่าหรือยังถ้าถูกเป็นกระต่ายถ้าไม่ถูกนะคะถ้าข้อความมันผิดให้เด็กๆทำมือเป็นแมวเหมียวเฉลยค่ะเป็น กระต่ายนะคะ ต่อข้อที่สามนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทนะคะมีสองบาทนะคะคือบาทเอกและบาทโท ถ้าถูกนะคะให้เป็นกระต่ายถ้าผิดให้เป็นแมวเหมียวค่ะตอบค่ะหนึ่ง สอง สามเฉลยค่ะถูกต้องนะคะเป็นกระต่ายนะคะ ข้อที่สี่ค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะคะสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง ถ้าเด็กๆคิดว่าข้อความนี้ถูกให้ชูนิ้วเป็นกระต่ายเป็นหูกระต่ายนะคะถ้าผิดให้ทำท่าเป็นแมวเหมียวค่ะ ทำท่าหรือยังเอ่ยมาเฉลยกันค่ะหนึ่ง สอง สาม ผิดนะคะไม่ใช่สัมผัสกับคำที่สองต้องเป็นคำที่สามนะคะ พอจะทำได้ไหมคะลูกพอจะทำได้เนาะ เรามาต่อกันข้อที่ห้านะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามถ้าเด็กๆคิดว่าข้อความนี้ถูกชูมือเป็นกระต่ายนะคะถ้าคิดว่าผิดเป็นแมวเหมียวนะคะให้เวลาค่ะหนึ่ง สอง สามมาเฉลยกันค่ะเป็นอะไรคะเป็นกระต่ายนะคะ ไปต่อข้อที่หกค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่นะคะ อ่ะเด็กๆทำท่าทางเลยนะคะข้อนี้ตอบตอบอะไรเอ่ย ตอบแมวเหมียวผิดค่ะวรรคที่สี่นะคะไม่ได้บังคับให้สัมผัสในบทของตัวเองนะคะแต่ถ้ามีก็จะทำให้เกิดความไพเราะนะคะ เราไปต่อข้อที่เจ็ดค่ะคำสัมผัสจะต้องมีสระเดียวกันและมีตัวสะกดมาตราเดียวกันเด็กๆคิดว่าถูกไหมคะถ้าถูกให้ชูนิ้วเป็นกระต่ายถ้าผิดทำมือเป็นแมวเหมียวค่ะ เรามาเฉลยกันข้อนี้นะคะเป็นกระต่ายนะคะคำสัมผัสนะคะในบทร้อยกรองนะคะต้องมีสระเดียวกันและตัวสะกดในมาตราเดียวกันถ้าไม่มีตัวสะกดก็ต้องไม่มีเหมือนกันด้วยนะคะเราไปดูข้อสุดท้ายค่ะ วรรคสุดท้ายของบทนะคะไม่บังคับสัมผัส วรรคที่สี่นะคะวรรคที่สี่ของบทนะคะคือวรรคสุดท้ายไม่บังคับสัมผัส ใครคิดว่าถูกนะคะชูนิ้วเลยนะคะ ไปเฉลยกันเป็นกระต่ายถูกต้องนะคะ เรามาต่อกันที่กิจกรรมตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะตามฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดและให้ได้ใจความนะคะ ะเราไปดูกันนะคะส้มโอเงาะลองกองอยากให้เอ๊ะเติมอะไรดีมาชิมหนา ขนุนส้มแล้วก็เว้นไว้อีกราชาคือทุเรียน เด็กๆคิดว่าตรงช่องว่างจุดแรกเราควรจะเติมอะไรดีคะ อ่ะคุณครู ใบ้ให้นิดนึงนะคะว่าจุดแรกที่เด็กๆจะเติมนะคะจะต้องสัมผัสกับคำว่ากองค่ะ และเขาไม่นิยมเอาคำเดียวกันมาส่งสัมผัสกันด้วยนะคะกองกับกองก็ไม่ได้ฉันกับฉันก็ไม่ได้นะคะเป็นอะไรดีอ่ะช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ส้มโอเงาะลองกองอยากให้ลองมาชิมหนา ขนุนส้มอ่าไปสามละเหลืออีกสองพยางค์ค่ะลงท้ายด้วยสระอาอะไรดีลูก ส้มน้อยหน่านะคะอีกราชาคือทุเรียนอ่าเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ส้มโอเงาะลองกองอยากให้ลองมาชิมหนา ขนุนส้มน้อยหน่าอีกราชาคือทุเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะ เรามาดูบทต่อไปกันนะคะ ช่วยคุณครูเติมคำในช่องว่างนะคะให้ได้สัมผัสตามฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ได้ใจความนะคะ เพื่อนฉันชื่อ ชื่ออะไรดีนะคะ เพื่อนฉันชื่อไปสามพยางค์ละเหลืออีกสองพยางค์ค่ะ เด็กๆคะคำสุดท้ายนะคะจะต้องคล้องกับคำที่สามนะคะสัมผัสคล้องจองกับคำที่สามของวรรคที่สองซึ่งมันเป็นคำว่าดีแสดงว่าคำสุดท้ายจะต้องลงท้ายด้วยสระอีอ่าเรามาเติมคำว่าอะไรดีคะเพื่อนฉัน ชื่ออาซิดนีย์ก็ได้นะคะอินดี้ก็ได้ใช่ไหมคะเพื่อนฉันชื่อซิดนีย์หน้าตาดีตัวสูงยาวผิวพรรณนั้นก็ ก็อะไรดีเด็กๆคะตรงนี้นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สามจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองเพราะฉะนั้นคำที่เอามาเติมจะต้องสัมผัสกับคำว่ายาวค่ะมีสระอาและมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะเติมอะไรดีคะ ผิวพรรณ นั้นก็ขาวนะคะ แต่เสียง ห้าวเหมือนผู้ชาย วรรคที่สี่ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะคะแต่ถ้ามีก็จะทำให้เกิดความไพเราะยิ่งขึ้นเด็กๆเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนฉันชื่อซิดนีย์หน้าตาดีตัวสูงยาวผิวพรรณนั้นก็ขาวแต่เสียงห้าวเหมือนผู้ชายนะคะ มาถึงบทนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเติมหนึ่งวรรคนะคะ ป่าไม้มีคุณค่าโปรดรักษาให้ยาวนานเก็บไว้ให้ลูกหลานอ่าวรรคสุดท้ายเด็กๆควรจะเติมอะไรดีนะคะให้เนื้อความมันไปด้วยกัน วรรคหลังนะคะจะต้องมีจำนวนคำอยู่หกคำหรือหกพยางค์นั่นเองเติมอะไรได้บ้างคะ อ่าเด็กๆช่วยครูคิดหน่อยค่ะ อ่าครูได้ คำนี้นะคะได้ข้อความได้ชื่นบานกับพงไพรนะคะเรามาอ่านพร้อมกันค่ะป่าไม้มีคุณค่าโปรดรักษาให้ยาวนานเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นบานกับพงไพรนะคะเด็กๆมาดูนะคะสัมผัสตรงนี้นิดนึงค่าสัมผัสกับสาใช่ไหมคะนานสัมผัสกับหลานนะคะ เด็กๆพอจะทำได้นะคะเด็กๆสามารถเติมข้อความอื่นก็ได้นะคะไม่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ และแล้วนะคะก็มาถึงภาระงานของพวกเรานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวน หนึ่งบทเองนะคะ แล้วเขียนลงในสมุดภาษาไทย โดยคุณครูมีหัวข้อให้เด็กๆเลือกนะคะ เพียงหัวข้อเดียวนะคะ มีหัวข้ออะไรบ้างไปดูกันค่ะ มีโควิด สิบเก้า นะคะ มีธรรมชาติ มีเพื่อน มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆสามารถเลือกหัวข้อตามความชอบความถนัดนะคะ แล้วนำไปฝึกแต่งนะคะ เป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งบท แล้วเขียนลงในสมุดให้สวยๆนะคะ นิดนึงนะคะ เด็กๆ ครูเน้นย้ำว่าให้เด็กๆแต่งเองนะคะ ไม่คัดลอกในอินเทอร์เน็ตมานะคะ แล้วเด็กๆเอามาส่งคุณครูตอนวันเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจบลงไปแล้วนะคะ เรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ฝากภาระงานเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ